เอา
แมนครับ
ก็เรียนเชิญครับทั้งพิธีกรทางรัตนศิลป์ตาชัยราชนะครับว่าพบพี่พ่อน้องทางด้านไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บุ้ย เป็นตาตัดลิบบิน
ครับผมสวัสดีครับพี่ขิมครับโอ้พี่ขิงเนาะ
ครับผม ครับ
คิง
ครับผม
ครับ อันนี้พี
อุเทน่ผม
อุเทนจากเพชรลำเพลิน
ครับผม
พี่จังได
ฮะ
พ่อสันตัว
โอ้
เราเอิ้นถึกแล้วครับ
โอ้ก่อนเราจะเป็นพอที่ผมล่ำครูกับเล่าเด็กกี้
โอเตีย
ล่ำเรื่องหนึ่งแล้วเป็นพระเอกผมนะครับ
ปาโท
ผมเป็นพออาจารย์แม็ก
โอเป็นพอครับผมเพราะฉะนั้นเจ้าเอิ้นค่อยพี่ถึกแล้วครับ
ครับ ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ครับผมพี่น้องตอนนี้กำลังดูไลฟ์สดผ่านเพจของ
หมอลำเพชรลำเพลิ
หมอลำเพชรลำเพลินวันนี้มีอะไร
ครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ทุกๆช่องเลยตอนนี้นะฮะ
ทางช่อง YouTube และก็ที่สำคัญตอนนี้ แฟนๆรัตนศิลป์อินตาไทยราชเราแชร์จากเพจเพชรลำเพลินไปยังเพจ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อันพิธีกรรัตนศิลป์บอกครับนี่
ครับ
อันเดี๋ยวให้ถามเลย
ว่า
เป็นกระเทยบอ
โอ้ยผู้ใดว่า
โอ้ย เดี๋ยวเสียงเปลี่ยนแล้วนี่ไอ
บ่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เสียงจะมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
เป็นผู้ชาย
จะโอ้คุณ
คอยย่ามือห่างๆก็ได้อาจารย์ไม่กี่ได้ คอยย่านแปดคอยนะ
นะครับ เ
บ่เป็นยังดอกคอยคือบ่คือนะ
จ้าเป็นบอสัน
ว่าที่เป็นบ่
ไอ้หามาเนี่ยไอ้
คือบ่คือ ทำท่าแสดงกับบ่คือครับ
โอ้
ห่างบ่ให้นะ
เป็น
เอาอีอยู่เทศอีฮานี่ก็ได้
ก็ โอ้แน่
โอ้ยอย่าว่าถอย
เอาว่าไปไง
พี่น้องนะครับที่ชมในเพจ
ครับ
ของหมอลำเพชรลำเพลินแล้ว
ครับผม
แล้วก็ช่อง YouTube และตอนนี้
ครับ
แฟนๆของรัตนศิลป์อินตาไทยราชก็ตอนนี้เราแชร์จากเพจเพชรลำเพลินลงเพจ
โอ้ครับ
รัตนศิลป์อินตาไทยราชแล้วก็จะมีช็อตบางช็อตหลายๆช็อตที่เอาลงในช่อง
ครับผม
YouTube แล้วก็
ครับ
เรียวแล้วก็ TikTok นะครับ
โอ้ครับผม
ก็เพชรลำเพลินก็จะประมาณนั้นเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องติดตามได้
ใช่ครับ
วันนี้บนเวทีแห่งนี้นะครับบนไลฟ์เนี้ย มีอย่างอีกมากมายที่พี่น้องเบิ่งความมวลความมั่น
ครับผม
นะครับ
ศิลปินมากหน้าหลายตาครับบ่ว่าจะเป็นทางเพชรลำเพลินครับทางรัตนศิลป์
แมนครับ
อินตาไทยราช
ด้วยมันนี่โอ้เพลงนางเอกมีแต่ผู้หน้าตาดีๆหน้าตาหล่อๆ
ครับ
จ้าเมื่อกี้เอ้ยขอสิบ่พ่อลงละหมอจากอายเขาเจ้า
เนี่ยรอแต่พิธีกรขึ้นไปเพียง
ครับแมนครับ
ถูกต้องเอิดเบาดี
ครับเบื้องหน้าใส่กันรถเพื่อนน้องเอ้ยขออภัยในความแหล่นะครับ
บัตเทอร์นี่นะครับ keyword หรือหัวใจหลักวันนี้
ครับ
ครับผม
นะครับในการไลฟ์ครั้งนี้เนี่ย
ครับผม
นะครับ เฮามี ของขวัญ
โอ้
ชิ้นใหญ่ที่เปิดออกมาแล้วพี่น้องจะว้าว
โอ้โห
ปลาของขวัญชิ้นใหญ่
ว้าว
โอ้โห
แม่ยังอาจารย์เมื่อกี้จะว่า
นั่นถือกันแล้ว <laughs> นะครับวันนี้มี น้องไออุ่นจากรัตนศิลป์อินตาไทยราชเป็น
ครับ
ต้นกล้าหรือผู้ที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำพื้นหมอลำขอนแก่นจากคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชขึ้นมาโชว์ให้พี่น้องเบิงขึ้นมาทำความหูจักและก็เข้าใจกับพี่น้อง
ครับ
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 หลังจากนั้นนะครับแล้วก็อีก VS and นะครับ
ครับผม
โอ้ย
น้องนีน่าจากเพชรลำเพลินหัวหน้าน้อยคณะเพชรลำเพลิน
ครับ
ครับผม
ครับ
ขึ้นไม่ความสุขทางด้านลำเพลิน
ครับผม
หมอลำมีหลายลำลำพื้นลำก่อนลำเลืองลำเพลินโอ้โหหลายลำ
ครับผม ครับว่ามีลำหาเรื่องเด้อ
นะครับ
จะโอ้ย
เนาะครับ
ลำหาเรื่องครับพี่
<laughs> พอมีครับ
มื้อนี้นะครับมายกตัวอย่างให้ดูเป็นหลักๆของหมอลำเป็นลำขอนแก่นกับลำเพลินวัน
ครับผม ครับผมถือว่าเป็นศิลปะคนละแขนงแต่ว่าล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมทางหมอลำเหมือนกัน
ไม่เฮ้ยแขนงเดียว แต่ ใช่แต่แยกออกไปเขาเอ่นว่าความสละสลวยของ
ครับผม
ศิลปะแขนงนี้นะครับผมวันนี้นอกเหนือจากนั้นก็พบกับผู้บริหารรัตนศิลป์อินตาไทยราช
ครับ ครับผม ครับผม
ผู้บริหารคณะเพชรลำเพลินด้วยบนเวทีแห่งนี้
ครับผม
นะครับ
ครับผม
สำหรับรายนี้เต็มอิ่มแน่นอน
อันได้คอยถามเนี่ย
ครับ
ว่า
ผู้นั้นมาบ่
ผู้ใด
ผู้เป็นตาสั่งกมูลไหม
ผู้ใด
เอาตัวกงไหม
มาเอารุ่นไหนเอารุ่นไหน
มาเยอะสิ ฮะ รุ่นพุ่นแล้วเนาะ
รุ่นพุ่นบ่
รุ่นทศกัณฐ์นะไหม
มาเลย เจอกันแน่นอนกับหัวหน้าหนึ่งสุรชาติ
ที่ โอ้
ตาแล้วเหลือกท่อน้อยบกตูมเนี่ย
สุ
โธ่สมบทสมบัติครับวันทอ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราสวมบททศกัณฐ์ตอนนี้เราก็ยังเป็นทศกัณฐ์อยู่คือเก่าย่ำเราจะให้เนี่ยว้ายแผ่นดินเดียงเลย
ในเรื่อง
แม่นบ่
ในบทกับตัวจริงคือกันเลย วันต่อไป
เป็นบางอารมณ์
บางอารมณ์
ลบท่านกับท่านลบท่านหัวแตก
คอยจะบอก
อ้ว
อ้าว
<laughs> ว่าดอกว่าเสือเพื่อใจดีขึ้นอย่างนี้
โอเคครับ
ครับผม
นะครับในช่วงแรกก็จะพบพ่อกับพวกเข้าพวก
ครับ
ทีมงาน ผู้บริหาร
แมนครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดตัวน้องไออุ่นสคริปต์คร่าวๆให้พ่อแม่พี่น้องเด็กหูจากน้ำ
ครับ
นะครับหลังจากเปิดตัวน้องไออุ่นเสร็จแล้วก็จะเป็นพ่อกับทีมพระเอกนางเอกนักร้องของรัตนศิลป์อินตาเทราชมาร่วมแจมร่วมให้ความสนุกหลังจากนั้น
ครับ
เปิดตัวนางเอกหน่อยน้องนีน่าและกับพ่อกับหัวหน้าพ่อนภิรดีนะครับหลังจากนั้นเขาก็มาเตยน้ำกันมวลๆ
โอเค ครับผมโอ้เป็นบรรยากาศดี
นะครับแล้วก็ แมนและ
อบอุ่นเหมือนครอบครัวเราเนาะ
อบ ถูกต้องครับ
สอง หมอลำสองคณะมาร่วมกันพี่น้องครับอบอุ่นอบอุ่นตั้งแต่อย่างเก่าเขามาแล้วนะพี่น้องขอบคุณการต้อนรับอย่างดีเลยอาหารการกินครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
แมนครับ ครับ ครับ ครับ
ทีมงานรัตนศิลป์นะครับ
ขอบ ครับ รัตนศิลป์ก็ยินดีต้อนรับเพชรลำเพลินนะครับแล้วก็
ครับผม
หมอลำทุกคณะที่สิมานี่ก็มาได้นี่เวทีแห่งนี้นะครับประกาศมองนี้เลย
ครับ
ผู้ใดสิมา ไล่สดไผสิมาทาย ต่างๆมานี้ได้
ครับ
นะครับ
คอยว่าสิมาสมัครเป็นพระเอกเนี่ยไหม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
เอาแล้วเป็นพระเอกแล้วเธอหนึ่ง
เราเป็นพระเอกที่
อาจารย์เมื่อกี้
แม่นป่ะ
ลองออดิชั่นเบิ่งก็ได้เนี่ย
ครับ
สวัสดีนะพี่น้อง
เนี่ย
ซ่อนปากเด้
เฮ็ดเองกินเองชงเองเนาะอาจารย์เมื่อกี้เนาะเจ้าเนาะ
ครับผมเอามีไม่อยู่บอกในกระไรตัวเนาะ
ปิดไม่เบอร์นั่นนะครับเบอร์ไหนนะ
ว่าเป็นยังคอยปิดเองได้
ปิดไม่เบอร์ซีผมเนี่ย
บทสงภาษาเปิดไว้เลยอาจารย์ครับคันปิดไว้แล้วหากออกทันทีครับเพราะเดี๋ยวบอกว่าน้ำมู
อาจารย์ต่อไปเฮาจังไหนกัน
กับมอบหน้าที่ให้ทั้งยาไอโคศกไอขิงเนาะนะครับสิมอบความสุขด้านเสียงเพลงต่างๆกับ
เริ่มเลยป่ะ ครับ
อันนี้ขออนุญาตมอบไปที่ไอ้สกอนผมขออนุญาตที่อยู่แถวๆนี้แหละเพราะท่านไปใส่มาใส่ดอกครับผมเอาแม่ไปแถวนี้แหละ
โอเค แต่หรือสิยืนอยู่น้ำกันก็ได้
ครับ ครับ
บ่มีปัญหานะครับเอาอย่างนี้เลยช่วงนี้เริ่มเลยเนาะ หัวหน้าเขาเริ่มเลยบ่ครับ โอเคครับช่วงนี้นะครับเริ่มไลฟ์อย่างเป็นทางการแล้วกับ รัตนศิลป์อินตาไทยราช vs เพชรลำเพลินบนเวทีแห่งนี้โดยน้องไออุ่นและก็น้องนีน่าและก็ผู้บริหารทีมรัตนศิลป์อินตาไทยราชและทีมเพชรลำเพลินบนเวทีแห่งนี้เจอกันนะครับพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตนะครับเชิญนะครับ หัวหน้าใหญ่สุริชยาหัวหน้าหนึ่งสุรชาติและก็หัวหน้ามานพนะครับขึ้นบนเวทีส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆในช่วงนี้ครับพี่น้องแฟนๆสามารถกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์นะครับอยากจะให้ไลฟ์นี้เป็นไปยังไงถูกใจพี่น้องแฟนๆอยากฟังเพลงไหนขอเขามากดเขามาเลยครับบนเวทีปรบมือสวดๆผ่านขอไลค์ขอหัวใจด้วยนะครับในห้องส่งด้วยแล้วก็ข้างหน้าด้วยในไลฟ์สดด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง เชิญครับน้องลาเชิญครับ
ครับ
บอสใหญ่ของ เพชรลำเพลินครับ น้องผู้ใหญ่มานพนะครับ
ไม่นี่ก็ได้ครับ
โอ้ ญาติเพิ่นบ่ได้นะครับ
ก่อนอื่นนะครับรัตนศินีตาธิราชนะครับขอกล่าวยินดีต้อนรับนะครับน้องไส้จากเพชรลำเพลินนะครับน้องผู้ใหญ่มานพนะครับหรือว่าบอสใหญ่ของเพชรลำเพลินนะครับผู้มีวิสัยทัศน์และก็นำผ้านะครับลูกเต้านะครับเห็นแล้วก็อ่อนซ่อนนะครับน้องลิซ่าเพชรลำเพลิน
นีนา
โอ้นี่นะ
ครับผม
เอาดูหน้าตาแล้วเบิ้งวาดวงแล้วงัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกของไทยบุญเด
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เป็นตาดังเป็นตาดีเป็นหนาเดน้องนีน่าเนาะ
ครับผม
ลิซ่าเพชรลำเพลินบาสันว่านีน่า
แต่พี่ย่า เป็นจังซี่เด้พอในซีเอิญเนี่ย ลีซ่าอีสาน
ลิซ่าอีสาน
ลีซ่าอีสานครับ นะครับ
ดูโง่เองนะแล้วก็ว่ามันเป็นลิซ่าอีหลีเด้
ครับผม ครับผม <laughs> นะครับเมื่อนี้ก็ขออนุญาตนะครับสวัสดีพี่ใหญ่สุริยานะครับสวัสดีพี่หนึ่งสุรชาติครับสวัสดี
ครับผม ไม่ตัว
พิธีกรนุ่มนามนคนนารอนะครับพิธีกร
ครับ หมอขิง
ขิงเนาะครับเนาะครับสวัสดีคุณแม่ชวลาคุณพ่อบุญถือนะครับพี่เจี๊ยบทิติมาพร้อมกับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังสุคนเด้อขอบคุณรัตนศิลป์เนาะครับเนาะ
ครับหมอขิงครับ ชวลาครับผม ครับ ครับผม
นะครับเมื่อนี้ก็ถือว่ามาขอใส่พื้นที่
ยินดีเลยครับแล้วก็
ของบ้านรัตนศิลป์
เต็มใจแล้วก็ภูมิใจพร้อมนะครับเพราะว่ารัตนศิลป์ตาเทราชก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกที่ ทีมงานเพชรลำเพลินนะครับได้มาร่วมแจมหรือว่ามาสั่งบรรยากาศขอบคุณแฟนคลับของพี่น้องเพชรลำเพลินนำเด้อมาเบิงมาแย่งเป็นกำลังใจเมื่อนี้นะครับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะครับบ่แม่นอื่นแม่นไก่ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำน้ำกันนะครับแล้วก็ดีใจภูมิใจที่น้องนะครับมา
แมนครับ
เยี่ยมมายามแล้วก็มาไล่ให้พี่น้องได้เบิ้งบ่สิเป็นแฟนคลับของรัตนศิลป์อินตาเทราชพี่น้องแฟนคลับของเพชรลำเพลินโดยนะครับน้องพร ภิรดีเพชรลำเพลินนะครับ
นี่ครับเมื่อนี้มานำกัน
มาน้ำกัน
อีกจักน้อยนะครับเปิ่นสิขึ้นมาเซอร์ไพรส์ถึงเวที
ภูมิใจน้ำหลานสาวหน่อยพร้อม
นะครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายลูกผู้ขาคือบ่จริง เห็นโง่เฮงแล้วโอ้หน้าตาเรียกว่าแหมนะครับพร้อมเลยพร้อมที่เป็นศิลปินแบบเต็มขั้นเลย
นะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเบิ้งตอนต่อไป
เบิ้งกัน เดี๋ยวสิมา featuring กับน้องไออุ่นรัตนศิลป์
แม่นครับพี่น้องเวลาอีโบดลในตอนนี้นะครับก็ขอทักทายสบายดีพี่น้องทางเพจ
ฝากพี่ฝากน้อง นะ ครับ
รัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ
ฮะ
สวัสดีพี่น้องทางนะครับช่อง ทาง YouTube หมอลำเพชรลำเพลินพร้อมกับช่องต่อต่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดและหลายช่องทางที่ซอยกันแช่ขอบคุณสำหรับคุณหน่อยแฟมิลี่นะครับขอบคุณ
ครับผม ครับ นะครับป๋าหน่อยขอบคุณหลายๆครับ
สำหรับอาจารย์ริน
อาจารย์รินขอบคุณครับ
นะครับสารา อาจารย์รินสาราเล็กคอร์ด
สาราเรคคอร์ดนะครับอาจารย์รินครับ
นะครับ พร้อมกับออเมกี้นุ่มนาตี หุ่นหมี
วังหันว่าเป็นพี่ไหมไทยมาอีก
แม่นบ่
เอาไม่ ว่าเป็นพี่ไหมไทย
โอ
แง่งขี้มาอยู่ปัดโถ
้ ลงเสียงบ่
เพิ่นได้ทุกแนวหลงเสียงเลยวันเอาไว้
ครับผม
แม่นไหมไทยครับ
เป็นเทื่อแรกครับเป็นเทื่อแรกได้ครับ
เป็นเทื่อแรก นะครับแต่ว่าต้องขอออกตัวเวทีเฮากะมันยังบ่ทันได้พร้อมเพียงเท่าไหร่
นี่ โอ้ซัมนี่กะ
เพราะว่าน้องลาบอกว่ามืออื่นเด้ออ้ายมืออื่นว่าซั่นว่า
<laughs> แบบจ่อๆแบบจับอุดนี่แหละครับ
จับจุดเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเราอยู่บนรถพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปแสดงโชว์งาน แต่อันนี้เรียกว่าจำเป็นเฉพาะกิจอยู่กับเวทีนี้โดยตรงนะ
ก็ขอขอบคุณพี่ใหญ่สุริยาหลายครับที่เอื้ออำนวยสถานที่นะครับให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มาเหยียบย่างก้าวนี่แหละ
ครับ โอ้ดีหลายดีหลายยินดี
ได้มาใส่พื้นที่
ครับ
เป็นหยังจังจัดในงานนี้เนาะขออนุญาตบอกก่อนสิพ่อกับน้องไออุ่นกับน้องนี่นานะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะนะครับสั่งศิลปิน
อ่า อ่า
ที่ถือว่าเป็นวัยอ่ะวัยที่ยังไม่เขาเรียกว่า ใช่ครับ
ไว้ต้นกล้ารุ่นใหม่
กำลังสิสวยงามกำลังสิสั่งสรรค์
ลูก หลานของเฮา
แมนครับ
ครับ
ก็เลยมีมุมมองว่า หมอลำถ้าเป็นหมอลำเกรดเดียวกันหมายถึงว่าลูกหลานก็สิมีน้องไออุ่นรัตนศิลป์บ่ก็เบื้องไว้แม่นตะโดนแล้วนะครับไว้เดียวกันเนี่ย
ไว้เดียวกัน อ่า ไว้เดียวกัน
นะครับก็เลยโทรหาพี่ย่านี่แหละว่า
ครับ
เอาจังสี่ซะผมขออนุญาตนะครับทางคุณแม่ชวราเด้อครับพี่ย่าว่าเอาน้องมา featuring กันนะครับจักไล่เนี่ย
ยินดี ยินดีเลยครับ
นะครับก็เลยว่า
อาจจะเป็นคู่จิ้นในอนาคตกันนะอาจจะเป็นคู่จิ้นก็ได้เป็นบ่ครับ
บ่เป็นเฉพาะ บ่เป็นเฉพาะมือนี้
พี่น้องติดตาม แม่นครับ
มืออื่นวันที่28พี่น้องสิได้ไปเบิ่งสดๆบนเวทีเพชรลำเพลิน
อยู่ที่ อำเภอ
อำเภอพ้น
พ้นจังหวัดขอนแก่นครับเนื่องในงานบุญกลุ่มเขาใหญ่
ครับผม บุญกุ้มเขาใหญ่อำเภอพ้น
นะครับพี่น้อง
น้องไออุ่นรัตนศิลป์เรียกว่าไปร่วม featuring นะครับฝากมิตรสัมพันธ์ฝากพี่ฝากน้องให้ความเมตตากับน้องนีน่าเพชร
นะครับ
มืออื่นนี่บอกครับ
ลำเพลินมืออื่นครับ
แม่นครับ
โอ้มืออื่นอย่าลืมเด้อพี่น้อง
ฝากหลานไส้หน่อยเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อน้องไออุ่นรัตนศิลป์ทักทายพี่น้องก็ลูกบ่ว่าสิเป็นพี่น้องแฟนคลับรัตตะหรือว่าพี่น้องแฟนคลับ เพชรลำเพลิน
สวัสดีครับแม่อุ่นรัตนศิลป์ครับ
ครับผม
มาทักทายพี่ครับมาทักทายพี่ๆน้องๆพ่อแม่ป้าๆที่มาติดตามรัตนศิลป์ครับกับ
เพชรลำเพลินนะครับท่านได้ทักทายกับนี่นาหรือยังลูก
ลำเพลินแม่นครับ ครับ
ว่า
น่า
คุยกันแล้วเป็นบ่
แม่นครับคุยกันแล้วครับ
ว่ามวนบ่
ม่วนครับ
อัธยาศัยดีบ่
อัธยาศัยดีครับ
เป็นตาหักบ่
ตาฮักครับ
<laughs> ว่างงนะครับเลือดศิลปินคือกันนะครับเรียกว่า
แม่นครับ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับคุณแม่ก็เก่งคุณพ่อก็สุดยอดเพราะฉะนั้นนะครับโอกาสนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่น้องไออุ่นรัตนศิลป์ตาจราชได้มาร่วม featuring และก็ได้ทักทายกับน้องนะครับนีน่า เพชรลำเพลินของเรา
นี่แหละครับพี่น้องตัวเป็นๆพี่น้องทั้ง
ครับ
FC แฟนคลับของเพชรลำเพลิน
ครับ
ทางรัตนศิลป์เพิ่นก็เห็นแล้วเนาะนี่คือศิลปินนะครับวัยใสอีก
ไว้ใส่
คนหนึ่งนะครับน้องไออุ่นรัตนศิลป์อินตราไทยราชนะครับเทื่อแรกโอ้
ครับผม ครับ บานนี้เป็นช่วงที่สิได้พบกับหลานสาวหน่อยแล้ว
หลานสาวหน่อย
แม่นบ่ หลานสาวไหม
<laughs> นะครับศิลปินมานะครับหลานสาวหน่อย
น้องลิซ่าเพชรลำเพลิน
<laughs> น้องลิซ่าเพชรลำเพลินเบิ้ง
<laughs> นี่นามาลูกมานะครับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจเดี๋ยวจะมี
นะครับ
featuring นะครับได้เว่าได้คุยได้แลกเปลี่ยนลองเพลงกับน้องไออุ่นรัตนศิลป์ของเฮา
พี่น้องที่อยู่ในไลในขณะนี้ครับบ่ว่าจะเป็นช่องทางทางหมอลำเพชรลำเพลินพร้อมกับทางเพจเพชรลำเพลินสนับสนุนบัตรได้เด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
119คะแนนครับกำลังใจหรือในตอนนี้พี่น้องสิให้กำลังใจกับทีมศิลปินบ่ว่าจะเป็นน้องไออุ่น
ฮะ ครับ
นะครับ รับขวัญน้องไออุ่นรับขวัญน้องนี่นาหรือให้กำลังใจกับทีมงานนะครับอาจารย์นักดนตรีหรือทีมไลฟ์สดมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับยินดีนำครับพี่น้อง
ยินดี นะนำใจพี่น้องที่เมตตามานะครับเพราะว่าเขาก็อยากให้พี่น้องได้มวล
ครับผม
อยากให้พี่น้องได้พบกับสีสันใหม่ๆถึงเป็น มิติใหม่ของวงการหมอลำ
ใช่ครับ
ซึ่งมีลูกมีหลานเขาก็อยากสานฝันให้เขาได้ สืบสานต่อให้อยู่คู่กับพี่น้องหมอลำของเขา
นี่คือสิ่งที่ควรเฮ็ดต่อไปเนาะพี่ย่าเนาะ
แมนครับแมนครับ
ฉะนั้นแล้วก็คงจะได้เวลา
ได้เวลาแล้ว
จะให้พี่ย่าเปิดตัวหลานสาวนะครับ
ครับโอกาสนี้ขอฝากนะครับหลานสาวน้องนีนาเพชรลำเพลินซึ่งเป็นความหวังและความตั้งใจจากคุณพ่อคุณแม่บวญาสุภาพนะครับเพิ่นก็อยากให้หลานสาวนี่เพิ่นไต่เต่าขึ้นมาเป็นดาวประดับวงการอีกคนหนึ่งหวัดดีครับนะฮะจะได้กับฝากพี่ฝากน้องขอความเมตตากับหลานน้อยยุบปอไหนแล้วก็ลูกเดี๋ยวนี้
อยู่ ป.5 จ้า
ป.5พี่น้องว่าเป็นสาวซ้ำหน่อยแล้วนะครับเบิ้งไว้เบิ้งแววของเธอดวงหน้าตาว่าเป็น ลิซ่าพุละพี่น้อง <laughs> มีแววได้ลูกเบิ้งนี่เด้ เบิ้งแล้วก็หน้าตางูเฮงเป็นตาดีตาเด่นเป็นตาดงตาดังและใครพ่อแม่ได้พึ่งผ้าใสและเป็นขวัญใจของพี่น้องอีกคนหนึ่งนะครับฝากหลานสาวน้อยน้องนีน่าเพชรลำเพลินอ้าวมุนใจน้ำพอน้ำแม่นะครับดีใจน้ำน้องพร ภิรดีดีใจน้ำผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดของเฮาโอ้ยอดมากลูก แก้วเสียงก็ดีนี่แล้วผู้มีวาดมีวงมาคือเห็นผู้ขาบานนี้ ลูกผู้ขาคือบ่ได้จังสีแน่นอน
นะครับก็ถือว่าฝากสู่ออกบอกอมใจพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็น FC นะครับหลายๆช่องทางนะครับเมื่อนี้มาหากันบ่แน่บ่นอนดอกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอนาคต
ครับผม
จากมืออื่นมือฮื้อเป็นต้นไป
แมนครับ
เมื่อนี้ก็จังไดมาหากันนะครับ
เอาปัจจุบันเดี๋ยวนี้
ครับผม
แล้วก็มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจหรือว่าพี่น้องกันนะครับ มาซอยเป็นกำลังใจสนับสนุน
พี่น้องทางเพจรัตนศิลป์ครับซอยๆกันเด้อทางกลุ่มเพชรลำเพลิน
ครับผม กลุ่มปิดเพชรลำเพลิน
พี่น้อง ทางเพชรลำเพลินคือกันนั่นแหละ
ใช่นะครับซอยกันทั้งรัตนศิลป์ทั้งเพชรลำเพลินมาซอยสนับสนุนนะครับ
กับมาซอยกันทางรัตนศิลป์คือกันนะครับ
พักดันอีกวงการหนึ่งนะครับเป็นน้องไม่แต่ว่า
ครับผม
บ่แม่นน้องไม่แบบนี้เด้น้องไม่แต่ว่าพื้นฐานน่ะเราน่ะแน่นปึกอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
พื้นฐานเราแน่นปึกอยู่แล้ว
นะครับเอา
นะครับ
เพราะว่ามื้อนี้ นั่นแหละครับ
คุณแม่สุภาพก็สุดยอดแม่พร
นี่
ภิรดีก็สุดยอด
ขอบคุณสำหรับคุณย่าชาวลาเพิ่นมาให้กำลังใจเลยเด้หน้าเวทีสดๆเลยบ่ได้นี่
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ นานจะเลื่อนลอยตามคุณแม่คุณปู่คุณยานะครับ
น้อยนะครับพี่น้อง
เนี่ย สุดยอดเลย
<laughs> ลงจนได้ <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเพิ่นว่าบ่ได้ทวนเด้อ
เยี่ยมมากเลยลูก มา นะครับ
นะครับ
นี่คือนะครับเพชรเม็ดใหม่กำลังเจียละในเพชร ลำเพลิน
ครับ
ขึ้นลูกใหม่
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องให้โอกาสน้องนี่นาหลานหน่อยของพี่น้องเนี่ยเนาะ
นี่แหละครับ
นะครับ
เป็นหยังจังไดมาเมื่อนี้ครับพี่น้องก็ถือว่ามาอาศัยบารมีอาศัยใบบุญทั้งนะครับบ้านใหญ่บ้านรัตนศิลป์นี่แหละทั้งคุณแม่ชาวลาพี่ใหญ่สุริยานะครับฝากลูกหลานคันรัตนศิลป์อยากได้ศิลปินน้อยไปเบิ่งไปแย่งนะครับก็ได้อยู่เด้อนะครับทั้งเพชรลำเพื่อนน้องไออุ่นว่างก็สิอาศัยบารมีคือกันนั่นแหละ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ฉะนั้นเราเมื่อนี้ก็เอาเป็นน้ำจิ้มช่วงแรก
น้ำจิ้มช่วงแรก
จักน้อยเดี๋ยวสิมาลำเพื่อนให้พี่น้องได้ฟัง
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
นะครับเอาช่วงนี้เป็นบ่ครับ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
ให้คุณแม่ต้นฉบับ
คือว่า
จังค่อยเดี๋ยวมาเป็นน้องนี่นา
นะครับพี่น้องครับเรียกว่าคันบ่มีผู้นี้ก็สิบ่มีผู้นี้
เป็นว่าลูก บ่มีผู้นี้แมน
คันบ่มีผู้นั้น และก็บ่มีผู้นี้ก็สิบ่มีผู้นี้
บ่มีผู้นี้
นะครับฝากพี่น้องสู้อกอมใจ นะครับก็คงสิบ่เป็นการเสียเวลาครับพบกับ
ครับ พบกับน้องพรอภิรดีเพชรลำเพลินครับ
เอาสวดๆจังหน่อยนะครับพี่น้องเอาลูกสาวพักผ่อนจังหน่อยก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับถือว่าเมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทางเพจรัตนศิลป์อินตราทยราช
ครับ
พี่น้องทางช่องหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง
ครับ
ช่องทางตอนนะครับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด
เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบ้านนี้นี่ค่ะ
นะครับโอ้ มาแบบทีมแบบสบายๆนะครับ
นะครับ <laughs>
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องลาครับ
โอ้นี่บอกแม่นี่นา
นี่ละ
แม่ลิซ่า
น่าภูมิใจและก็ดีใจนะ
สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านเด้อสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านสุภูสุคนนะคะ
ครับ ฮะ
พ่อพ่อแม่แม่เอ่ยอายน้องนงลูกหลานพี่น้องแฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกนะคะที่เพจของเพชรลำเพลินแฟนเพจแล้วก็เพจของรัตนศิลป์อินตาไทยราชแล้วก็
ครับ
ช่อง YouTube ด้วยนะคะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะนะคะพี่น้อง
ฮะ
ครั้งแรกที่ พร ภิรดีกับลูกๆได้มานะคะตรงนี้ถือว่ามาจุดประกายแล้วก็วันนี้ลุงใหญ่ของน้องๆนะคะ
ครับ
ก็ แม่พ่อในยินเมื่อนี้ดีใจนะคะคำว่าลิซ่าลำเพลิน พี่น้องเชื่อเพราะว่า น้องนีน่าเคยพูดกับแม่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ครับ
บอกว่าอยากเป็นลิซ่าลำเพลินอยากเป็นลิซ่าอีสาน
สุดยอดครับ
ที่นี่แม่ก็บ่อยากบอกให้ผู้ใดฟังเนาะกับมิตรบอกว่า
ครับ
ถ้าอยากเป็นจริงๆหนูก็ต้องตั้งใจ
ใช่
ทำให้ได้ทีนี้คุณลุงก็เลยมาเรียกว่าลิซ่าก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือพอเขาเบาลูกไหมจ๊ะ
มองหน้าเขาเห็นหน้าเอ้า เบื้องแล้วงูเห่งนะเข้าหนามันคือจังลิซ่าแท้กันเลยเอ้าลิซ่าเลยนี่ลิซ่า
เขาจะมักลองเพลงลิซ่าครับลองได้
แล้ว
อ๋อ
แรกๆมาไหมลองได้เบิร์ด
ครับผม
ในห้องนั่งกับสิมิตรรูปพิลิซ่า
ครับ
อ๋อเป็นไอดอลได้สุดยอดเลยครับผม
ใช่ ใช่ใช่เขาชอบ แต่เด็กๆแล้ว
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ตั้งแต่ป.2 เลยเขาจะเอารูปพี่ไปติดตามหัวเตียงตามอะไรเต็มไปหมดใช่
อ๋อ ครับ
เอา
ค่ะ
เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับน้องลิซ่าน้อย
คือว่า
นี่
นี่นาน้อยนะครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็บนีนะคะบอื่นมาไกลเลย ที่ไปที่มาที่บนีผ้านะคะ ทีมงานสองทีมงานมายามพี่ยามน้องนั่นก็คือ
ครับ
รัตนศิลป์อินตาไทยราชเพชรลำเพลินนะคะ
ครับ
มาหาพี่หาน้องบนีเพื่อหลายๆอย่างในอนาคตของพวกเราพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอานะคะว่าต่อไปในอนาคตคือพ่อแม่พ่อกับแม่มองแล้วว่า
ฮะ
คู่จิ้นของคู่จิ้น
จะเป็นคู่จิ้นได้ไหม
หนุ่มสาววัยต้นกล้า
ครับต้นกล้า
ใช่
ไว้ใสๆไว้
ครับ
วัยใส
ไม่ไหวไม่ใหม่
ต้นกล้า
วัยกำลังน่ารัก
ครับ
ยังไม่มีเลย
เรียกว่าเด็กรุ่นใหม่เลย
ใช่ เด็กรุ่นใหม่ที่คือว่าเราอยากสร้างเขาขึ้นมาคืออยากให้เขาเกิดจากตรงนี้
ครับ ครับ
การเริ่มต้นที่ดี
ใช่
หลายๆอย่างเพื่อเขาสิได้ต่อไปในอนาคตหนึ่งเขาสิได้ร่วมงานกันจอย
ฮะ
เขาเรียกว่า ความประสบการณ์
ครับผม
เขาจะได้จ่ายกันว่าผู้หญิงจะ
ฮะ
จ่ายประสบการณ์ให้ผู้ชายผู้ชายจะแบบไหนอะไรยังไง
ครับผม
นะคะ
ถือว่าเป็นสัมพันธไมตรีของหมอลำทั้งสองวง
ใช่
ถูกต้องครับ
นะครับหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะครับขอนแก่นนะครับทำนองลำเพลิน
ครับ เพราะว่าหมอลำเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วครับผม
ใช่ครับผม
คุยกับคุณแม่แล้วเมื่อกี้คุยกับย่าแล้วนะคะว่าต่อไปไม่แน่พี่น้องถารุ่นนะคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าในตอนนี้ทั้งรัตนศิลป์นะครับน้องไออุ่นกำลังเจล่อทำซิงเกิลเร็วๆ
นะคะ
ใช่
นี้
ครับผม
นะครับก็คงจะเป็นซิงเกิลใหม่เนาะ
ครับ
เร็วๆนี้แล้วก็น้องนีน่านะครับเพลงกับซีแล้วบ่เกินมืออื่นนี่ก็เริ่มทำซิงเกิลใหม่
โอ
อ๋อ
นะครับคือกัน
้
ดีแล้วครับดีแล้วครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีเลย
ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณ
ใช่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 
ยังว่าประจวบเหมาะ
ครับ อ่า
มาถือว่าเป็นประจวบเหมาะ
อ๋อ
แมนแมนแมน
เหมือนเขากำหนดมา
ครับผม
<laughs> นะครับ เอาเชิญครับ
เพิ่งรู้ได้นี่
เพิ่งรู้
นะเนาะอ่ะออแม็กกี้
อ้าว
<laughs> มาเป็นรับแล้ว
มา เจือดจาดมาครับเจือดจาดมา
หนาตีหุ่นมี
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตมากขึ้นมาขันรายการจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เบิ่งนะคะว่าคู่จินของเฮาสิออกมาประมาณใดแล้วก็พรุ่งนี้นะคะอย่าลืม สนับสนุนบัตรเข่ากลุ่มนะคะพรุ่งนี้เราจะไปยามพี่น้องทางอำเภอพลนะคะบุญกลุ่มเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ